กินดีดูดีสุขภาพดีรายได้ดี ที่นี่เติมฮักฟาร์ม วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาดูผลิตผลทางการเกษตรอีกหนึ่งชนิด ที่เติมฮักฟาร์มของเราผลิตขึ้นมาได้ในปีนี้นะครับ ซึ่งต้องใช้เวลาในการผลิต ทดลอง ประมาณ สิบ ปีแล้วนะครับ ถึง มีผลผลิตให้ชื่นชมนะครับ ก็คือ อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นมดแดงนะครับ เพราะของเราปลอดสารนะครับ ไม่ฉีดยาฆ่าแมลง ซึ่ง ผลิตผลของเราก็คือ นี่ครับ องุ่นครับ นี่องุ่นปลอดสารประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำไมถึงว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเราใช้ปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมักชีวภาพนะครับ แต่เราก็ต้องมีความจำเป็นต้องใช้ เขาเรียกอะไรอะ ธาตุอาหารนะครับ ซึ่ง จำเป็นต้องใช้อยู่ครับก็คือปุ๋ยสูตรนะครับ ก็คือสูตร สิบห้า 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 แล้วก็ แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ นะครับ ในการบำรุงต้นแล้วก็ สะสมอาหารนะครับ ถึงได้รับประทานนะครับ นี่คือผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ ปีนี้ค่อนข้างดกนะ อันนี้ยังไม่สุกนะฮะ ซึ่งองุ่นพันธุ์นี้คือพันธุ์วีเลสนะฮะ มาจากยูเครน เป็นองุ่นมีเมล็ดนะครับ แต่เมล็ดข้างในจะนุ่มนะครับ สามารถ ไม่ต้องเอามันเอาเมล็ดออกเคี้ยวรับประทานได้เลยนะ รสชาติค่อนข้าง หอม หวานนะครับ แต่ไม่หวานจี๊ดนะครับ หวานนุ่มๆ ซึ่งองุ่นพันธุ์นี้ยังไม่มีขาย ในท้องตลาดนะครับ อยู่ในวงจำกัดอยู่นะครับ ซึ่งเราจะหารับประทานได้นี่ ค่อนข้างยากนะครับ นอกจากซื้อที่สวนเขาที่เขาปลูก แล้วก็สั่งซื้อนะฮะ ซึ่งค่อนข้างแพงนะครับ กิโลกรัมหนึ่งก็ประมาณ สี่ร้อย ห้าร้อย นะครับ ซึ่งเราก็แก้ปัญหาด้วยการปลูกกินเองนะครับ ในฟาร์มเติมฮักฟาร์มของเรา รสชาติค่อนข้างอร่อยนะฮะ ผลิตผลของเราปีนี้ได้รับประทานแล้วนะ ก็ประมาณ สามสิบ พวงเนี่ย อันนี้ยังเข้าสีไม่เต็มที่นะครับยังไม่แก่จัดนะ มีทั้งพวงเล็กพวงใหญ่นะ พวงเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับ เนี่ย นี่ลูกประมาณ นิ้วโป้งนะ เป็นพันธุ์ที่เมล็ดเม็ดไม่ค่อยโต นะ ที่ห่ออยู่ก็ ยังไม่สุกดีนะครับ ซึ่งเรามีความจำเป็นต้องปลูกในโรงเรือนนะครับเพราะทดลองมาแล้วปลูกกลางแจ้งนี้ไม่ได้กินนะครับ แมงกินูนมากินใบมันหมดนะครับ แล้วพอกินไปกินมามันก็ช็อกตายของมันเองนะ ก็คือไม่สามารถ ปรุงอาหารเลี้ยงต้นได้นะ ต้นอายุประมาณ ปีเศษๆนะเกือบสองปีละมีเลียด ครับสำหรับ พวงนี้ไม่ได้ห่อนะปล่อยธรรมชาติเพราะว่าอยู่นอก ค่อนข้างห่อยากนะ ก็เป็นพวงที่ติดกับกิ่ง กิ่งเคนและกิ่งอาร์มนะครับ นี่ยังไม่สุกนี่ก็ไม่ได้ห่อ อันนี้ที่ห่อนะครับ อีกต้นหนึ่งนะ เป็นคนละพันธุ์กันครับอันนี้สกาลอตต้านะครับ เพิ่งพุนไปนะครับ ก็จะพุนเลี้ยงกิ่งใหม่ครับให้สวยแล้วค่อยเอาลูกนะ อันนี้ก็อายุเท่ากันกับปีเศษเกือบสองปีนะ เนี่ยโรงเรือนของเราก็ง่ายๆนะครับ เป็นพันธุ์ที่เหมาะกับภาคอีสานนะครับ อากาศร้อน แดดจัด แต่สามารถปลูกได้กินนะครับได้กิน ถ้าใครมี ทุนเยอะ ก็สามารถทำเพื่อจำหน่ายได้ แต่ถ้าใครทุนน้อย ต้องการปลูกกินเองก็สามารถปลูกได้นะครับพันธุ์นี้วีเลตนะ มีเมล็ดนะแต่เมล็ดนุ่มนะ สีก็จะสวยนะครับ ออกชมพูเรื่อยๆนะครับ พอแก่จัดก็จะ ค่อนข้างออกสีม่วงๆนะชมพูม่วง เนี่ย เริ่มแก่แล้ว ลองชิมดูสักเม็ดนะฮะของเราชิมได้เลยนะครับไม่มีสารพิษ หอมหวานขึ้นจมูกครับ อีกสักลูกครับ กินแล้วหยุดไม่ได้ฮะเหมือนถั่วเลย นี่ครับ ของเราในฟาร์มของเราปลูกไว้สี่ต้นนะฮะมีสี่สายพันธุ์ มีสกาลอตต้าวีเลต รูทเพลเลตแล้วก็ ไบคานูนะฮะซึ่งได้กินแล้ว สกาลอตต้าก็ได้กินแล้วไม่ค่อยดกนะครับ แต่ปีนี้จะเอาให้ดกนะครับ ใบคานัวก็ได้กินแล้ว แต่มาปีนี้ เราสะสมอาหารของวีเลตได้ ได้หลายพวงนะครับและสมบูรณ์ด้วยนะ แต่ไม่สมบูรณ์เต็มร้อยนะครับเพราะเราไม่ได้ เร่งปุ๋ยเร่งอะไรมาก อีกสักลูกนะ อืมหวานจับใจ นี่ โอเคครับ เอาไว้ชมนะปีหน้าเราจะทำอย่างนี้ได้หรือเปล่านะ ปีนี้ก็ได้รับประทานได้กินนะ โอเคเติมฮักฟาร์ม